ชาวเสื้อแดงนะครับท่านไปล้อมรัฐบาลนะครับทำเนียบและกระทรวงต่างๆที่รัฐบาลเราไม่มีสิทธิ์ในการยุบสภา อย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องราชประสงค์เลยครับเพราะเราไม่ใช่คู่กรณีของท่านท่านก็บอกว่าอยากยุบสภาอยากให้ปิดอะไรไปแล้วพี่น้องราชประสงค์อะเกี่ยวอะไรด้วย ทำไมไม่ไปยึดทำเนียบทำไมไม่ยึดรัฐสภามีกระทรวงกี่กระทรวงที่รัฐบาลทำไปล้อมสิครับ พี่น้องที่ค้าขาย เขาไม่ได้เกี่ยวเลยครับเกี่ยวกับการยุบสภาเขาไม่เกี่ยวเลย
ค่ะ
แล้วเขาจับพวกเราเนี่ยเป็นตัวประกัน
สนามบินสุวรรณภูมิเกี่ยวนะครับถ้าเกิดว่า
ไม่คือเราไม่ย้อนไปตรงนั้นนะครับคือหมายถึงว่า
เอาเรื่องนี้เดี๋ยวจะถามให้ค่ะต่อ
ผมหมายถึงว่า
คือคุณมหัศจรรย์มองว่า
พี่น้อง
ถ้าเป็นการกดดันรัฐบาลโดยตรงคือน่าจะไปล้อมในบริเวณที่ที่เป็น
ถูกต้องครับ ใช่
พูดง่ายๆสัญลักษณ์ของรัฐบาลเรียนถามคำถามจากที่คุณบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่ามันก็เป็นวิธีการในการกดดันแน่นอนค่ะเป็นการกระทบชิ่งประชาชนคนอื่นต้องโดนแต่ว่าพอจะเข้าใจได้ไหมคะว่ามันก็เป็นกระบวนการไม่ได้หมายถึงดีหรือไม่ดีนะเรียนถามจากข้อมูลนะ
ใช่ ผมมองอย่างนี้นะครับว่ามันไม่แฟร์คือบอกว่าไม่แฟร์ก็คือว่าพวกผมเกี่ยวอะไร
ค่ะ
พี่น้องราชประสงค์เกี่ยวอะไรคุณมาจับพวกเราเป็นตัวประกัน ผมเข้าออฟฟิศไม่ได้
ผมก็รู้สึกอย่างนั้นนะ
คือวันนี้พวกผมเกี่ยวอะไรพวกผมไม่ใช่คุณอภิสิทธิ์พวกผมไม่ใช่คุณสุพวกผมก็ไม่ แล้วมากดดันพวกผม ท่านนั้นเขาก็อยู่ของเขาแต่ว่าพี่น้องที่อยู่ราชประสงค์จะตายแล้ว หลายคนถูกพักงานแล้วพวกผมเกี่ยวกับอะไรแต่ว่าในเรื่องที่ท่านปิดสนามนั้นก็ไม่เกี่ยวกับพี่น้องราชประสงค์อีก แล้วเราจะเกี่ยวอะไรกับการปิดสนามบิน
ค่ะคุณอภิชัยต้องการจะพูดถึงเรื่องเมื่อสักครู่นี้ที่จะพูดถึงการปิดสนามบิน
คือว่าการแนะนำที่บอกว่าราชประสงค์ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนะครับในการชุมนุมทุกครั้งหรือว่าการชุมนุมเรียกร้องอะไรก็จะมีผลกระทบทีนี้ผลกระทบตรงนี้เนี่ยนปช.หรือว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยชุมนุมบนท้องถนนนะครับซึ่งศาลก็ยันว่าชุมนุมได้แต่ทีนี้ว่าผลกระทบจากตรงนี้เป็นผลกระทบโดยปริยายซึ่งมันต้องเกิดขึ้นแต่น่าจะมีการจัดสรรอย่างที่
ครับผมคืออย่างนี้ฮะอาทิตย์ละ3
แนะนำว่า
วันได้ไหมครับ
เดี๋ยว
อย่าบอกว่าไม่รุนแรงขึ้นมาเพราะว่าคนเสื้อแดงชอบใช้ความรุนแรงแต่จริงๆมันใช่หรือเปล่า มีการไปตรวจสอบหรือเปล่ารถเมล์ที่เอามาเผาเนี่ยมีการฟ้องร้องหรือเปล่า
อันนี้หมายถึงว่าปิด
มีการใช่
ค่ะ
ผมว่าถ้าเกิดรัฐบาลเดินหน้าตรวจสอบเลยว่าเอ้าคนที่มาทุบรถนายกมีอยู่23คน มามอบตัว3คนแล้วที่เหลือ20คนเนี่ยอยู่ในค่ายทหารไปจับมาดิ
ค่ะ
รัฐบาลควรจะเป็นรัฐบาลของเสื้อทุกสีสร้างความเกลียดชัง
เรา อยากให้ดูโมเดลนะคือผมอยากอธิบายแทน
ค่ะ
พี่น้องเพื่อหลากสีโมเดลของเราคือคุณหมอตุลนะที่เราทำก็คือว่าเนี่ยเรามีระยะเวลาที่แน่นอน
คุณหมอตัวนี้มาบอกว่าเลือดผมที่เจาะผมเนี่ยเป็นเลือดวัวเลือดควาย
ผมขออนุญาตนิดนึงนะครับว่า
ค่ะ
ก็คือว่า
เดี๋ยวนะคุณมหัศจรรย์ให้คุณมหัศจรรย์เชิญค่ะ
ผมไม่นิยมในสิ่งนั้นเรากำลังบอกว่า อย่างพี่น้อง
รักกันไว้เถิด
ชาวสีลมตอนเย็นนะครับ
เราเกิดร่วมแดนไทย
เราจะไม่เห็นว่ามีแกนนำหรือกลุ่มที่ มีส่วนนะครับเราไม่ใช้คำว่าแกนนำของพี่น้องชาวหลากสีเข้าไปมีส่วนร่วมเลยแต่ว่าการแสดงออกอาจจะเป็นชนกลุ่มในอย่างที่บอกเราไม่รู้จริงๆต้องเราไม่ทราบจริงๆนะครับเราจะไม่เห็นอย่
แล้วใคร แต่เขาประกาศเลยครับ
างที่บอกว่าเขาหลายสีจริงนะ
เขาประกาศว่าเขาหลากสี
ก็เขาหลากสีจริงๆนะฮะ
ผมยืนอยู่นะฮะ
เขาหลายสีจริงเพราะมันต่างคนต่างสี
แล้วเขาไล่กันขึ้นผม
หลากสีในเสื้อแดงไปด้วยไหม
ก็หลากสีนะ
คือผมไม่รู้นะครับคือผมไม่รู้
ไม่มี
ผมยังยืนการคำเดิมนะถ้ามีแดงเทียมได้แล้วทำไมจะมีหลากสีเทียมไม่ได้
อย่างที่ ผมอยากจะให้ดูครับ
แต่ประกาศเนี่ยทำไมควบคุมไม่ได้นะ
อยากให้ดูตรงนี้นะครับเราจะมีที่แน่นอนนะครับก็คือที่อนุสาวรีย์ชัยวันนี้ตอนเย็น6 โมงก็เริ่มนะครับวันก่อนก็ที่วงเวียนใหญ่จะเราจะมีแค่นี้คือกลุ่มหลากสีที่โดยจริงๆนะก็เหมือนทาง
อ๋อตรงที่สีลมเนี่ยตกลงไม่ใช่ใช่ไหม
อย่างที่เราบอกครับไม่ใช่ครับ
เขาหยาบคายมากเลยนะฮะ
เราไม่ใช่จากกลุ่มหนึ่งที่ออกมาอย่างนั้นนะครับเราจะมีชุมนุมอย่างสุดเอง
ผมจะได้เอาป้ายไปติดให้ว่าไม่ใช่กลุ่มหลากสี
จริงๆนะครับที่
แล้วก็อย่ามาแอบอ้างว่าเป็นสีลม
สีลมนะครับ
สีลมก็เสียหาย
เดี๋ยวนะครับ คือที่สีลมเนี่ยกลุ่มหลากสีของเราเนี่ยก็มีการจัดการชุมนุมอยู่หน้าสีลมคอมเพล็กซ์ครับคือช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงทุกวัน นะครับท่านั้นคือคนทำงานก็ลงมาพักเที่ยงก็ลงมาโบกธงชาติร้องเพลงชาติกันร้องเพลงสรรเสริญแล้วก็เลิกคือบ่ายโมงก็เลิกแล้วก็กระจัดกระจายกันทุกคนก็กลับไปทำงานในออฟฟิศนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือจบสิ้นของการจัดชุมนุมของพวกเราแต่ว่าหลังจากที่เลิกงานแล้วหรือว่าเขาจะมาชุมนุมกัน3
ค่ะ
ทุ่มอันนั้น คือทางแกนนำหรือทางผู้จัดการชุมนุมเนี่ยไม่สามารถที่จะไปควบคุมได้คืออาจจะเป็นคนที่มาร่วมการชุมนุมเสื้อหลากสีที่สีลมด้วยในตอนเที่ยงอันนั้นผมไม่ปฏิเสธเพราะผมเองก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ผมไม่ได้จำหน้าว่าใครเป็นใครแต่ว่าณเวลานี้เนี่ยเป็นไปได้ไหมครับว่าเราอย่ามาพูดเรื่องแดงสีเหลืองสีอะไร
ค่ะ
คืออยากให้หา solution หรือหาทางออกว่า
ค่ะ
เราจะกลับไปสงบสุขยังไง
ค่ะอย่างเมื่อสักครู่นี้คุณสุภวิทย์อาจจะยังคาใจอยู่นะคะประสบการณ์ตรงคุณสุภวิทย์สามารถที่เรียนถามแบบ อาจจะยากหน่อยคือสามารถจะก้าวข้ามผ่านว่าแบ่งว่ากลุ่มไหนเริ่มก่อนกลุ่มไหนรุนแรงกลุ่มไหนไม่ดีกลุ่มไหนดีได้ไหมคะคือว่า
อ๋ออย่างได้ที่อธิบายไปแล้วไงครับว่า
ณตอนนี้ ใช่ค่ะว่าเอ๊ะจะสามารถที่จะมีข้อเสนอหมายถึงว่าทุกกลุ่มนะคะทุกกลุ่มร่วมกันเสนอได้ไหมคะว่า น่าจะมีข้อตกลงร่วมกันได้ไหม
กลุ่มหลากสีของคุณเนี่ยเพราะว่าผมเกษียณแล้วผมอยู่
เลยบอกว่ากองผม
นะเขาคุณกล่าวถึงกลุ่มหลากสีนะฮะ
ค่ะ
เป็นคน ชุดเดียวกันเลยฮะแล้วก็เป็น
เดี๋ยวนะถ้าจะพูดกลุ่มหลากสีงั้นเดี๋ยวขอตกผลึกนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราไปรายงานนะคะเพราะว่าล่าสุดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงหัวค่ำมีรายงานผู้เสียชีวิต1รายค่ะเราอยู่ในสายกับคุณจุรินทร์ ลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
เมื่อทหารติดอาวุธไปที่สีลมเราเริ่มมียางรถยนต์ ผมก็ขับรถไปลำบากเดียวแล้วเมื่อมีการปะทะ
ค่ะเดี๋ยวนะคะให้เขาจบก่อนนะคะ
กันเมื่อคืนมีการเคลื่อนขวดเมื่อคืนเราเริ่มมีสแลนขึ้นมา มีตาข่ายขึ้นมาป้องกันให้คือไม่ยอมให้รถเข้าเลยทีเนี้ย ประเด็นก็คือว่าเป็นไปได้ไหมทหารออกไป เป็นไปได้ไหม แล้วเราก็จะเปิดช่องจราจรเหมือนเดิม
ค่ะ
เป็นไปได้ไหมอย่างนี้
คืออย่างนี้นะฮะปัญหาไก่กับไข่ผมพูดสั้นๆนะฮะ
ครับ
ผมตามข่าวไม่รู้ผมฟังผิดหรือเปล่า
ครับ
ที่ทหารเข้ามาสีลมเนี่ยเพราะว่าแกนนำบอกจะบุกสีลมไม่รู้ผมฟังผิดไหมนะฮะ
มีแกนนำคนเดียวที่จะบอกว่าจะบุกสีลมคือลัมโบ้และลัมโบ้
ก็คืออย่างนี้ฮะคือปัญหาของ
ก็ถูกต้อง
คนเสื้อแดงที่ผมตามข่าวนะฮะคือทิศทางเนี่ย
ครับ
แปรผันได้เรื่อยๆซึ่งอันนี้ไม่ได้ว่าอะไรแต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตแสดงความเสียใจต่อญาติผู้เสียชีวิตแล้วก็ผมขอเรียกร้องให้ทางรัฐบาล นะครับช่วยเหลือเขาเนี่ยถ้าคนตายในช่วงนี้ผมขอล้านหนึ่งได้ไหม แล้วก็ขอตั้งเป็นงบประมาณฉุกเฉินขึ้นมา
อันนี้เป็นข้อเรียกร้องบวกค่ะกลับมาที่ประเด็นก่อนเดี๋ยวเวลาจะหมดค่ะเดี๋ยวเวลาจะหมด
ครับแล้วก็ในระหว่างนี้เนี่ยนะฮะผมขอว่า คนของเราตายไปคนหนึ่งพี่น้องเราตายไปคนหนึ่งผมขอให้เราหยุดเรื่องสีไว้ก่อนนะฮะแล้วพวกเราถอยคนละก้าวหนึ่งชีวิตคิดว่าเราจะอยู่ร่วมกันได้ยังไงเพื่อจะไม่ให้มีชีวิตที่สองต้องตายอีก นะนับไปเราตายไปเท่าไหร่รู้ไหมฮะตอนนี้ พอแล้วครับ
ค่ะคุณกมลค่ะ
ครับผมอยากให้ถอยครับอยากให้เลิกการชุมนุมนะครับถ้าเป็นไปได้คือผมเข้าใจว่ามีการเรียกร้องนะครับให้รัฐบาลเพิ่มระดับการชุมนุมเพื่อที่จะให้รัฐบาลมาสนใจข้อเรียกร้องซึ่งจริงๆแล้วไม่ควรจะเอาคนกรุงเทพมาเป็นตัวประกันนะครับการเรียกร้องผมคิดว่า ถ้าเกิดเราเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับเยาวชนตอนนี้เนี่ยทุกคนมัวแต่คิดว่าเรื่องเศรษฐกิจหรือเรื่องการเสียหายหรือเรื่องอะไรทั้งหลายแหละแต่ถ้าเกิดว่าเรามองลึกๆกันจริงๆตอนนี้เนี่ยปัญหาไปลึกกว่านั้นตอนนี้เราลองมาคิดว่าเยาวชนของเราลูกหลานเราจะสอนเขายังไง ถ้าเกิดว่ากลุ่มหนึ่งต้องการมาเรียกร้องอะไรแล้วสมมติว่าไม่ได้รับการสนใจก็มาปิดถนน หรือมาทำโน่นทำนี่คือเหมือนกับว่าเคยเห็นไหมครับว่าเด็กไปที่เนี่ยเด็กไปห้าง อยากได้ของเล่นคุณพ่อคุณแม่ไม่ซื้อให้ลงร้องลงไปดิ้นอยู่กับพื้น
เพราะฉะนั้นข้อเรียกร้องที่เสนอยังยืนยันที่จะให้
หรือไปกรี๊ด ผมคิดว่าควรจะหาข้อสรุปหรือว่าย้ายที่ชุมนุมหรือทำอะไรที่มันเป็นประชาธิปไตยมากกว่านี้หรือว่าเป็นการ limit ขอบเขตมากกว่านี้
จำกัดขอบเขต
ภายใต้การกฎหมาย
ค่ะ
นะครับคือว่า ผมไม่ได้ห้ามการชุมนุมชุมนุมก็ได้แต่ว่าเป็นไปได้ชุมนุมในที่ที่ไม่ต้องปิดถนนหรือไม่ต้องไปทำให้ใครเดือดร้อน
ค่ะ ค่ะคุณอภิชัยค่ะ
ครับก็อยากจะตอบประเด็นที่บอกว่า แกนนำบอกว่าจะไปบุกสีลมนะครับเป็นเพียงคำพูดที่ว่าบอกจะไปบุกแต่ว่ารัฐบาลมีการปฏิบัติตอบรับโดยการที่เอากำลังมาตรึงที่สีลมในขณะเดียวกันในการชุมนุมของครั้งพันธมิตรเนี่ยก็มีการแจ้งว่าจะไปปิดสนามบินสุวรรณภูมิแต่รัฐบาลไม่มีการป้องกันอะไรทำนองนี้นี่หมายความว่าการปฏิบัติกับทางทหารนี่มันแตกต่างกันผมอยากจะบอกในแนวนี้นะครับ
ค่ะ
Anti-government protesters in Thailand are threatening to use more aggressive measures in their fight for fresh elections. As part of a new strategy, they've stopped wearing red shirts to make it harder for troops to find them. They've also set up checkpoints outside Bangkok in order to prevent troops from travelling into the capital.
We are checking Bangkok-bound vehicles to prevent the police reinforcement from entering as they want to kill our people in Bangkok.
Fears are mounting that the army may use force to evict the protesters, who've been camping out in central Bangkok for weeks. The Red Shirts support former ousted Prime Minister Thaksin Shinawatra, who expressed concerns to protest leaders about a violent crackdown.
Thaksin phoned in last night. He was heard from the stage. He told us that he is in good health and there is no problem. He's worried about all the people down here, that there will be another crackdown. He's afraid that the government will use war weapons to kill people.
Fears of a civil conflict are growing after the government rejected the Red Shirts' compromise offer at the weekend and after the home of a senior Thai politician was attacked with a grenade. Meanwhile, the protests are having an impact on Thailand's economy. A government spokesman said on Monday that if the demonstrations continue for up to 3 months, economic growth for 2010 could weaken. Kirsty Bassett, Reuters.